สวัสดีครับ เจอกับตุ้ยชวนคุยชวนทำอีกแล้วครับมื้อนี้ ครับมื้อนี้พามาพี่น้องมาตัดแต่งต้นหมากม่วงครับ ให้ออกนอกฤดูครับน้อง ครับเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะสมนะครับ ที่เขาจะแต่งกิ่งหมากม่วงนะครับ ให้ออกนอกฤดูนะครับ คือเดือนกันยา ในเดือนกันยาอย่างเดียวครับ เดือนกันยาประมาณ25ถึงสิ้นเดือนครับ8นะครับ เพราะว่าฤดูการออกดอกออกผลเขาก็มีอายุคือกันนะครับ พี่น้อง ผมก็เลือกในเดือนกันยาเนี่ยแหละครับ บักม่วงนี่ก็เป็นบักม่วงสามรสครับพี่น้อง ตัดออกเลยครับ อันไหนสูงอะไรเขาก็ตัดออกครับผม ม่วงสามรสนี่ก็รสชาติดีครับผม ส่วนมากผมมาปลูกนี่ก็เป็นงาตอนครับ งาตอนสั่งเพิ่นมาคือกันนะครับผม สั่งมากับอาจารย์ตุครับ อาจารย์ตุเพิ่นแนะนำมานะครับ ในการตัดแต่งครับการใส่ปุ๋ยเฮ็ดจังไดนะครับบักม่วงของเขาจะได้ออกนอกฤดูได้นะครับ ผม ก็คือการแต่งกิ่งนะครับ แต่งกิ่งตัดกิ่งในเดือนกันยานะครับ นี่เสร็จแล้วครับพี่น้องประมาณนี้ครับ เขาก็จะออกดอกมาใหม่ออกใบมาใหม่นะครับ แล้วก็สิออกดอก พร้อมออกลูกนะครับ ผม มีหลายต้นครับพี่น้อง ส่วนต้นนี้เขาก็ออกใบอ่อนแล้วนะครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังนะครับก็ตัดออกได้ครับผมให้ออกงาไหมครับ มันมีตามาไหมนะครับ ผม เพราะว่าเขาสิออกเขาออก พร้อมๆกันครับ ปกติก็เอามือเด็ดก็ได้ครับ พี่น้อง แต่ว่า มันหลายนะผมก็เก็บมือ อาศัย ตัดเอานะครับ ผม บักม่วงที่มีอยู่ในสวนก็มี ขมิ้นนะครับ แก้วขมิ้น สามรสขายตึกนะครับ น้ำดอกไม้ ดอกไม้สีทองเนี่ยนะครับเนาะหลายต้นอยู่นะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดคือๆกันนี่ครับ อันนี้บักม่วงที่พี่น้องเห็นนี่สั่งมาจากอาจารย์ตุ ปีที่แล้วครับ เข้า2 ปีนี้นะครับ2 ปีก็ยังบ่เต็มดีปานใดนะครับ พี่น้อง ก็ตัดแต่งกิ่งตาม เพิ่น บอกมานะครับเจ้าของสวน ผมก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงว่าผมเฮ็ดคือเพิ่นบอกเนี่ย ได้ผลบ่นะครับแต่ว่าที่เฮ็ดมาเนี่ย ได้ผลแล้วครับพี่น้องก็เลย มาพบมาคุยกับพี่น้องเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับนำกัน ก็คือสัญญาช่องก็คือตุ้ยชวนคุยชวนทำนะครับผม บ่ยากนะครับพี่น้องเฮ็ด ไปเรื่อยครับมื้อละต้นสองต้นนะครับผม แต่ว่าเขามีหลายต้นเขาก็อยากให้แล้วเร็วอยู่นะครับ มื้อนี้ก็อากาศดีครับ ฝนบ่ตก โอเคครับพี่น้อง เขาก็บ่อยากให้เขาสูงโดเดนะครับ เบิ่งข้างล่างพร้อมนะครับตรงใดที่ แสงบ่ทั่วถึงนะครับเขาก็ตัดออกแต่งออกนะครับ ว่าต้นน้อยๆนี่เฮ็ดง่ายครับพี่น้องก็คือต้นใหญ่ ต้นใหญ่ผมใส่บันไดครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ก็ตัดแต่งแล้วนะครับ หลายต้นอยู่ครับน้อง ก็คอยเบิ่งถ้าช่วง เขาออกใบแล้วออกดอกออกผลนะครับผมก็สิถ่าย เป็นคลิปเป็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้ตัวนี้ต้นสูงนะครับ ผมบ่ได้เอาบันไดมาเดี๋ยวผมขอผ่านก่อน มะม่วงที่ปลูกลงปีเดียวกันเบิดครับเนี่ย2 ปีนะครับเข้า2 ปีนี่ครับพี่น้อง ลุยตัวนี้ต่อ มาครับมาซอยกัน นี่แกเขาก็เอาออกเลยครับผม เป็นจริงเขาอยากให้ต้นสูงเนาะครับเนาะพี่น้องเวลาเอาหน่วยเอาหยังเอาง่าย พวกแรงลมมา แฮงเขาก็บ่ต้องหวั่นนะครับลางต้นสูงครับมันต้นเป็นต้นหลายปีแล้ว ต้นสูงแน่มันก็ล้มนะครับหักแน่ แต่ว่าเนี่ย อันนี้คือดอกนะครับมันออกมาแล้วแต่ว่าเขาก็บ่เอาครับ <laughs> เอาไงลอยออกบ้านเนาะครับเนาะ เขาอยากให้เขาออกยามหนึ่งแต่ว่าเขาอยากออกยามหนึ่ง แต่ออกยามนี้ก็เปอร์เซ็นต์ บ่ดีดอกครับพี่น้อง เพราะมันเป็นหน้าฝนเนาะ ฝนตกมาก็ชะล่าง เกสรเบิดนะครับบ่ติดดอกบ่ต้องเสียดายนะครับผม เฮาเฮ็ดหยังเฮามีครูมีบานะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดเสี่ยงดวงนะครับ เพราะว่าตัวสิตัดสินใจซื้อพันธุ์ไม้มานำเพิ่นนี่ก็บ่แม่นน้อยบาทนะครับ พันธุ์ก็หลายตังค์พอสมควรอยู่นะครับ แต่ว่าเอามาแล้วนะครับ เฮาต้องเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ เกิดประสิทธิภาพให้ดีที่สุดนะครับ ก็คือเฮามีครูอยู่แล้วนะครับ ก็คือเจ้าของสวนเพิ่นแนะนำมานะครับ การปลูกจั่งใด การใส่ปุ๋ยแบบใดนะครับ การดูแลแบบใดที่จะได้ผลผลิตดีนะครับ เก็บง่ายนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม สิมีครูนะครับ มื้อนี้ถ่ายวิดีโอเป็นเซาๆ แบบใดบุ เป็นหวัดเนาะครับพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลง เป็นหวัด หายใจบ่ค่อยอิ่มปานใดนะครับ เฮ็ดเองก็เมื่อย ถ้าแม่นก่อนเขาว่าเป็นโควิด นี่คือบ่แม่นดอกครับ มีตัว ATK อยู่ก็บ่มีดอกครับผม ติดก็อยู่สวนนะครับ บ่อยู่พบปะผู้ใดหลายคนผมก็ได้ อยู่ฮั้วอยู่สวนจั่งซี้ล่ะครับผม พ้อหมู่พ้อพี่น้องก็อยู่ในเฟซ ใน YouTube นี่แหละครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้นะครับ อันไหนที่เป็นประโยชน์ พี่น้องที่มีบักม่วงอยู่ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้บ่แม่นว่าผมจับจูดดอก ผมก็ศึกษามาจากกับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ ที่เอาบักม่วงมาปลูกนะครับ เพิ่นก็บอกมา มันก็ได้ผลคือจั่งอีหลีนะครับพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นแหละครับผม บ่ต้องไปลองผิดลองถูกเองนะครับ เพราะว่าเฮามีคนดูแลซุมื้อดีเนาะครับพี่น้อง มี YouTube มีหยังให้เราศึกษานะครับ ก็เป็นหนทางนะครับ ให้พี่น้องผู้ที่มีจิตใจปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ช่องตุ้ยชวนคุยชวนทำครับ สวัสดีครับ